ด่วนครับ ตอนนี้เสทหารนั้นได้เปิดเผยใบหน้าและชื่อของผบ.หน่วยพื้นที่ทหารเขมรทั้ง หก จุดนะครับ ที่เป็นคนออกคำสั่งให้มีการฝังระเบิด จนกระทั่งทหารไทยเหยียบกับระเบิดทั้ง หก จุด พวกเราช่วยกันแชร์นะครับ ทั้งชื่อทั้งใบหน้า ประเทศไทยจะต้องแจ้งความดำเนินคดีและต้องออก Blacklist กดดันป้องกันไม่ให้ลูกเมียญาติพี่น้องของพวกมันเข้ามาในเมืองไทย มาทำมาหากิน มาทำงาน มารักษาพยาบาลที่ประเทศไทยได้อีกต่อไป ช่วยกันแชร์ครับ
ครั้งที่หนึ่ง บริเวณเนิน สี่แปดหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ช่องบก อ.นายืน เมื่อ สิบหก กรกฎาคม หกแปด ทกพ.ที่วางกำลังเผชิญหน้าคือ พนสสนสามเก้าสอง สน โดยมีพต.ชุน โสพร เป็นผบ.พัน โดยมีพ.โทลาโซเก้น เป็นผบ.พันช โดยได้รับคำสั่งให้วางแนวทุ่นระเบิดตามช่องทางที่คาดว่าฝ่ายไทยจะเคลื่อนที่ผ่านเข้าหาฝ่ายกัมพูชา ครั้งที่สอง บริเวณช่องอานม้าอนายืน เมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกแปด ทกพ.ที่วางกำลังเผชิญหน้า พนรสี่สี่เจ็ด ทปจ.พระวิหาร โดยมีพโทจวนเจิด เป็นผบ.พัน ประจำพื้นที่ช่องอานม้า ครั้งที่สาม ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ทกพ.ที่วางกำลังเผชิญหน้า คือ บก.พันรสี่สี่สี่ สน ทปจ.อุดรมีชัย โดยมีร้อยอกร วอน เป็นผบ.พัน เนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเศษกระสุนปืนเจาะเข้าที่กลางคอ และแขนซ้ายหัก จากการปะทะเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ที่ปราสาทตาควาย ครั้งที่สี่ รอยต่อโดนเอา กับกฤษณา จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อ เก้า สิงหาคม หกแปด ทกพ.ที่วางกำลังเผชิญหน้าคือ พนสสนสามแปดหนึ่ง โดยมีพโท นวลพร ลา เป็นผบ.พัน ครั้งที่ห้า ปราสาทตาเมือนทม จังหวัดสุรินทร์ เมื่อ สิบสอง สิงหาคม หกแปด ทกพ.ที่วางกำลังเผชิญหน้า คือ พนรสี่สองสอง โดยมีพโค ซุนวา เป็นผบ.พัน ครั้งที่ หก ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ทกพที่วางกำลังเผชิญหน้า คือ บกพันรสี่สี่สี่ สน ทปจ อุดรมีชัย โดยมี ร้อยอกร วอน เป็นผบพัน